สวัสดีครับเพื่อนนี่ก็เป็น ตอนเช้านะครับ เดี๋ยว ผมก็เพิ่งจะตื่นนะ เดี๋ยวผมจะไปซื้อปลานะครับ แต่ก่อนไปซื้อนะ เดี๋ยวเราไปดู น้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ตกตะกอนครับ แล้วก็มีแมลงตกลงไปด้วย นะครับ ก็ยังใสอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อปลามาใส่กันนะ เอาละครับเพื่อนนี่แหละฮะคือสิ่งที่ผมได้มา พอดีไปที่ฟาร์มผมไม่ได้เอากล้องไปนะเนี่ย ได้มาสองปลาเลยนะครับ มาสักหน่อย นี่แหละฮะ ปลาที่ผมได้ เดี๋ยวเราจะมาเลือกกันนะฮะว่า เราสามารถ ทำยังไงได้บ้างครับ นี่เป็นปลาช่อนกับปลาหมอนะฮะ เอ่อปลาช่อนเนี่ย อ่านี่ปลาหมอปลาหมอไว้บ่อนี้ครับ ส่วนนี้ปลาช่อนนะครับ นี่ โอเคผมถอดแมสแล้ว ก็ทิ้งไว้สักสิบห้านาทีนะครับ เหตุผลในการทิ้งไว้เนี่ย ก็เพื่อให้ ปลานะครับ น้ำเขาอุณหภูมิหนึ่งของเราอีกอุณหภูมิหนึ่งเพื่อให้มัน ปรับให้มันเท่ากันก่อนนะครับเขาจะได้คุ้นชินกับ น้ำก่อนนี่เป็นประสบการณ์ตรงเลยตอนนั้นผมเทลงไปเลยตายนะครับตาย มีน็อกน้ำตายด้วย โอเคครับเพื่อนผมเข้าใจว่าปลาเริ่มดิ้นแล้วประมาณสักสิบนาทีได้แล้วฮะสิบ สิบกว่านาทีแล้วเท่าที่จับเวลาดูเดี๋ยวผมจะ ปล่อยลง ในบ่อเลยนะครับ ครั้งก่อนพลาดนะ น้ำก็ยังมีคลอรีนปนอยู่บ้างมีตายไปบ้างครับ ครั้งนี้น่าจะรอดเยอะ แต่ตัวที่ผมปล่อยลงบ่อดินนะรอด รอดหมดเลยนะครับเพราะผมซื้อตัวโตไป ตัวหนึ่งเกือบสามบาทนะครับ ส่วนนี้ตัวละสองบาทนะครับเป็นเป็น อันนี้เป็นปลาหมอปลาหมอเนี่ย เอ่อ ตัวละสองบาทร้อยตัวครับตัวนี้ร้อยตัว ร้อยตัวนะ ส่วนปลาช่อนเนี่ย ตัวละ จำไม่ได้แต่ว่า สองร้อยบาทหกสิบหกตัว นะครับ ทั้งหมดหกสิบหกตัวนะครับ โอเคครับทีนี้ดูอุณหภูมิใกล้เคียงฮะ อุณหภูมิใกล้เคียง อ่าก็ก็ยังไม่เทนะครับให้เอาน้ำเข้าไปก่อนนะครับ ตามหลักวิชาการนะครับ ออกมาเองนั่นหนู เป็นไงฮะ ยังไม่ยอมออกนะครับ รอสักครู่ อาจจะกำลังถามว่าเอ๊ะที่นี่ที่ไหนเนี่ย ไม่เห็นคุ้นเลย เขาก็แถมให้เยอะอยู่นะฮะ แถมหกแถมเป็นสิบเลย ครับซื้อซื้อกับเขาบ่อยนะครับ ที่ฟาร์ม ผมลืมถ่ายคลิปไปให้ดูนะ ผมไม่ได้ถือกล้องไป ผมลืมสนิทเลย โอเค เขาคงน่าจะออกได้อยู่นะ ตรงนี้นะ โอเค เราไปอีกบ่อหนึ่งเลยฮะ ก่อนจะกลับมาดูนะ โอเคครับ ส่วนบ่อนี้เป็นปลาช่อนนะฮะ ค่อนข้างโดด โดดนิดนึงอะ น้องเขามัดยัง น้องเขามัดยังไงเนาะอันนี้ อ๋อ ล็อกไว้ตรงนี้ฮะ โอเคครับเพื่อน ตรงนี้ก็ใส่เข้าไป เหมือนเดิมครับ เอาละครับเพื่อนในขณะที่ปลากำลังทำความคุ้นเคยกับน้ำใหม่นะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูว่าน้ำผมเตรียมไว้เป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้นะครับเพื่อนน้ำผมจะเตรียมไว้สองจุดนะ ก็คือผมมีเครื่องซักผ้าอยู่ สองอันนะครับที่บ้าน อันเนี้ย คือมันไม่ค่อยได้ใช้งานเลย ก็เลย <laughs> เอามาใส่น้ำแล้วผมไม่มีอ่างนะ ผมเลยใส่น้ำไว้ นะครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณสามวันนะครับ นี่โหแค่ใส่แค่นี้กลิ่นคลอรีนเนี่ยหึงเลยครับเนี่ย ตรงนี้นะ ก็ทิ้งไว้ อันนี้จะทิ้งไว้นานหน่อยครับ เอาไว้เติมนะ เอาไว้เติม คือผมกะเนี่ยจะเติมให้เต็ม แล้วก็เอาตาข่ายเนี่ยไปปิดตรงปากบ่อนะครับ อีกจุดหนึ่งครับเพื่อน คือตรงนี้นะฮะ เนี่ย เนี่ยฮะ ก็ใส่ไว้จนเต็มเหมือนกันนะครับ แล้วผมจะใช้ปั๊มนะครับ สูบไปโน่นนะครับ สองบ่อนั่นนะครับ โดยนะครับ อ่า ตรงนี้ครับก็จะใช้ตาข่ายปิด โดยใส่จนเต็มเลยฮะ ใส่เกือบเต็มฮะ เลนไว้สัก สักสิบเซนครับ แล้วก็เอาตาข่ายปิด ตาข่ายก็คือเป็นตาข่ายที่เป็นรูเล็กๆนะฮะ ที่เม็ดอาหารปลาลงได้ครับ ผมก็ไม่จำเป็นจะต้องเปิด เปิดตาข่ายออกอีกนะครับ ก็คือ ปิดไว้เลยนะครับ แล้วก็อาหารก็โรยข้างบนลงไปเลยนะครับ ไม่ให้เขาโดดออก และช่วงนี้ฤดูฝนด้วย ถ้าน้ำล้นเนี่ย ก็กลัวเขาออกเหมือนกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะคิดก่อนว่า ผมจะปล่อยให้ล้นเลยแล้วเขาไม่ออก ต้องไปดูขนาดตาข่ายก่อนนะ ถ้ามันล้นแล้วปลาออกไม่ได้ก็จะปล่อยให้ล้นครับ ถ้าถ้าโดนน้ำฝนนะ หรือนะครับตัวนี้ครับ เขาเรียกว่าเป็นระบบ overflow นะครับ คือถ้าน้ำสูงเกินระดับที่ผมตั้งไว้เนี่ย มันก็จะล้นออกอัตโนมัติ โดยที่น้ำมันไม่หมดจากบ่อนะครับ เราจะลอง พิจารณาดูก่อนนะครับ ยังไม่ <laughs> ยังไม่ได้ปักใจว่าจะทำแบบไหนเนาะ และตอนนี้ก็ออกมาเกือบหมดแล้ว ผมจะเทแล้วครับเพื่อน เทออกเลยครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรแล้ว เขาออกหมดแล้ว อ่า ส่วนถุงนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้ใช้งานต่อนะครับไว้ทำถุงขยะ เนี่ยฮะฝั่งนี้เป็นปลาหมอนะครับ ก็ออกเกือบหมดแล้วฮะ เทเลยแล้วกันฮะ เนี่ยนะฮะปลาหมอก็จะขึ้นมาเล่นน้ำเป็นปกติครับแต่เข้าใกล้ไม่ได้ยังตกใจเราอยู่นะยังกลัวอยู่ครับ อ่าหรือเป็นพฤติกรรมส่วนตัวก็ไม่แน่ใจครับนี่เคยเลี้ยงที่บ่อดินก็ ก็เป็นลักษณะนี้เหมือนกันนะครับนี่คือครั้งแรกในบ่อพลาสติกเลยครับปลาหมอ แล้วก็นั่นปลาช่อนฮะสรุปปลาดุกเราไม่ได้เอามาเลยนะครับปลาดุก ลองผมไปเปลี่ยนใจทีหลังนะครับน้องก็บอกลองปลาช่อนดูไหม <laughs> นี่นะครับ ก็เลยลองดูครับอีกกรณีหนึ่งฮะเพื่อนๆดูข้างบนนี่ครับ ข้างบนนี่มันจะแดดตรงนี้ครับแต่ผมมีสแลนอันนึงที่ห้อยอยู่นั่นนะยังไม่ได้ใช้งานครับผมจะมากางครับตรงนี้แหละ แล้วก็คงเป็นครั้งต่อไปครับเพื่อนๆครับ งั้นก็ฝากเพื่อนกดติดตามกด subscribe ครับให้กับ Channel เกษตรหลังบ้านของผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมครับ ผมจะอัปเดตคลิปให้บ่อยนะครับบ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับเพื่อน ขอขอบคุณเพื่อนๆครับทุกคนที่ได้กดติดตามแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกข้อติชมแล้วก็ข้อแนะนำครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ